สวัสดีครับท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ดูทาง YouTube หรือ Facebook หรือช่องทางต่างๆอยู่ตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับกับผมนายสมพงษ์ดาวเรืองก็จะนำเหรียญรัชกาลที่ห้ารุ่นปราบฮ่อที่ราคาหลักล้านนะครับผมก็จะนำแบบเหรียญพระราชทานนะครับแต่ว่าผมมีเป็นรูปภาพนะครับมาให้ท่านชม ผมได้ไม่ได้จบด็อกเตอร์หรือศาสตราจารย์หรือโบราณนักโบราณนวัตถุหรือว่าวิศวกรรมด้านโลหะวัตถุนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะนำเหรียญ หรือว่าอะไรนี่ไปสกัด ดี เอ็น เอ ว่าเหรียญพระราชทาน มีโลหะผสมกี่ชนิดนะครับเหรียญปลอมมีโลหะผสมกี่ชนิดสร้างมาเท่าไหร่กี่ปีกี่พศผมก็ไม่ทราบทราบแต่ว่าพระราชทานไปกี่เหรียญแล้วก็ ผลิตมากี่เหรียญเท่านั้นเองครับเหรียญพระราชทานนี้ท่านจะดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงห่วงนี้ก็จะมีห่วงอันนี้ห่วง บัวตูมห่วงใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็จะมีอีกห่วงแบบหนึ่งเป็นเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดกลมๆแล้วก็เชื่อมนะครับด้านขอบขอบด้านนอกนี้ก็คือตัดเรียบเท่านั้นแหละครับอันนี้คือเหรียญพระราชทานแล้วก็ตรง มาตรงนี้เลยครับผมจะใช้ภาษาชาวบ้านเลยครับ หนวดพระองค์ท่านนี้ก็จะเฟิร์มนะเป็นเฟิร์มเราจะมองเห็นเป็นเส้นนะครับมองเห็นเป็นเส้นตาดวงตาพระองค์ท่านก็จะค่อยปูดออกมานิดนึงนะครับ เส้นเกศาหรือเส้นผมพระองค์ท่านก็จะมองเห็นเป็นเส้นนะครับ จุลาลงลงนี้ ลอลิงนี้หางจะสั้นหางจะชี้ตรงนะครับ ทอกอไก่ก็ว่า กรนี้ก็เขียนเหมือนทอทหารนะครับเหมือนทอทหารขีดเป็นสองเส้นนะครับ ขีดเป็นสองเส้น บรมราชาธิราช ราชาเนี่ยก็เห็นไหมครับ รอเรือกับสระอาจะติดกันสระอาตัวตัวใหญ่ธิราชนี้รอเรือกับสระอานี้จะห่างกันนะครับจะห่างกันจะขาดจากกันนะครับ ด้านล่างแบบเหรียญพระราชทานนะครับทีนี้ก็ไปดูด้านหลังแบบเหรียญพระราชทานนะครับ ตอนนี้ก็มาดูด้านหลังเหรียญแบบเหรียญพระราชทานนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะดู ดูตรงไหนครับดูตรงหูช้างก่อนเลยครับหูช้างนี่จะพิ้วเป็นหยักๆหยักๆนะครับหูช้างจะพิ้วเป็นหยักๆหน้าเจ้ากรมนายกองก็จะคล้ายๆหน้ามนรูปหล่อหน่อยครับว่างั้นครับ นะครับส่วน งาช้างก็จะซ้อนกันชัดเจนนะครับ ด้านล่างด้านอะไรก็ไม่มีผิดปกติก็ไปดูที่ตัว ปราบห่อนะครับปราบนี่ตัวรอ ตัวรอนี้รอรอเรือนี้ก็เห็นเล็กนิดเดียวนะครับจะเห็นเล็กเห็นเล็กไหมครับเล็กนิดเดียวนะครับ ห่อนี้ก็จะเห็นไม่เอกนะครับไม่เอกแน่นอนนะครับ ส่วนตัวอ่างนี่ก็ด้านในก็เขียนเป็นเล็กแล้วก็ไม่ตวัดยาวนะครับตัวอ่างนะครับ ก็มาดูตรง เลขสามเลขสามก็เขียนเป็นสอง สองครั้งนะครับเป็นคล้ายๆตัวพิมพ์เขียนลงมาสองครั้งเขียนไม่เต็มนะครับ ก็เลขสี่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรก็มาดูเลขสี่ตรงนี้ครับเลขสี่ตรงนี้จะผิดปกตินะครับจะฉีดลงมาก็จะคล้ายๆขาด ขาดกันไม่ม้วนปกติเลขไทยนี่ก็จะม้วนติดกันเลยนะครับแต่นี้ก็คือให้ท่านดูว่านี่คือด้านด้านหลังของเหรียญพระราชทานแบบเหรียญพระราชทานนะครับ ก็ จุดที่สำคัญคือใบหูช้างนะครับใบหูช้างเนี่ยท่านจะเห็นว่าพริ้วเป็นหยักๆๆนะครับ ก็หน้าเจ้ากรมนายกองนี่ก็จะเป็นหน้ามนนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับของเหรียญพระราชทานผมก็จะให้ท่านดู ชัดๆเลยนะครับเที่ยวนี้นะครับใช้กล้องส่องดูแบบว่าชัดเจนเลยนะครับนี่คือแบบเหรียญพระราชทานนะครับ ก็จะแท้ไม่แท้เทียมไม่เทียมก็ผมก็ไม่ได้นำไปตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างว่านะครับเพราะว่าผมไม่มีของแท้อันนี้เป็นรูปภาพนะครับที่นำมาเปรียบเทียบ การเหรียญที่ผมมีอยู่เท่านั้นเองนะครับไม่ใช่นำมาโปรโมทหรือว่าจะสร้างเหรียญของผมนี่เป็นราคาหลักล้านหลักแสนนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับก็ไปดู เหรียญที่ผมมีอยู่สามเหรียญนะครับ ครับมาดูเหรียญที่ผมมีอยู่สามเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็คือคล้ายๆเหรียญพระราชทานขอบเรียบนะครับขอบตัดเรียบนะครับ ท่านจะเห็นว่าขอบตัดเรียบนะครับแต่ไม่มีห่วงไม่มีหูนะครับ ก็ดูหน้าเหรียญของพระองค์พระองค์ท่านก็จะดูที่หนวดก่อนนะครับหนวดพระองค์ท่านนี้ก็ ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นเส้นนะครับเป็นปื้น ดวงตาพระองค์ท่านก็คล้ายๆลักษณะคนตาหวานนะครับ แล้วเสร็จแล้วตอนตัวนี้คือหางยาวนะครับหางยาวแต่เหรียญพระราชทานนั้นจะหางสั้นนะครับ คำว่ากรนี่ก็เขียนคล้ายๆทอทหารนะครับ นะครับเสร็จแล้วเขียนทอทหารคล้ายๆทอทหารนะครับ แล้วก็บรมราชานะครับรอเรือกับสระอาก็จะเขียนติดกันสระตัวใหญ่นะครับราชก็จะเขียนยาวลากติดกันเลยนะครับ อันนี้ด้านล่างก็คือเจ้าใจพึกไรนี่ก็ขับไม่ผิดปกติอะไรนะครับอันนี้คือด้านหน้าของเหรียญ คล้ายๆเหรียญพระราชทานขอบเรียบตัดเรียบนะครับเนื้อของเหรียญก็จะ อม ดำคือลักษณะเม็ดมะขามอย่างนั้นครับมาดูด้านหลังครับด้านหลังนี้ก็จะดูเข้าไปที่หูช้างก่อนนะครับ หูช้างนี่ขอบเป็นขอบนะฮะเป็นขอบนะครับแต่ว่าของพระราชทานนี่ก็จะเป็นหยักๆคือว่าเป็นพลิ้วนะครับพลิ้ว ปราบปราบรอเรือนี่ก็จะใหญ่เห็นไหมครับตัวรอเรือนี่จะใหญ่นะครับ รอเรือใหญ่ สระอาก็จะเล็กนะครับห่อเห็นไหมครับห่อในหางยาวไม่มีไม้เอกนะครับออ่างก็จะเขียนเต็มนะครับ เลขสามก็จะเขียนเต็มนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพิมพ์ไม่คล้ายตัวพิมพ์นะครับจะเขียนเต็ม มาเลขสี่ก็เหมือนกันครับเลขสี่นี่ก็จะนะครับเขียนเต็มหัวใหญ่นะครับไม่ขาดจากกัน อันนี้ก็ เจ้ากรมนายกองที่นั่งคอช้างก็หน้าหน้าหน้าก็จะใหญ่นะครับหน้าใหญ่หน้ายาวนะครับลักษณะนี้ของเหรียญคล้ายเหรียญพระราชทานแต่ไม่ใช่เหรียญพระราชทานนะครับ ความแตกต่างดูเท่านั้นครับผมให้ดูความแตกต่างผมไม่ได้มาดูว่าอันนี้เป็นของแท้อันนี้เป็นของเทียมนะครับแต่เหรียญที่สองครับเหรียญที่สองนี่เป็นเหรียญเงินลักษณะเหรียญ ท่านดูนะครับว่าเป็นเหรียญเงินนี้ ลักษณะเหรียญเงินก็คือจะมีขอบเป็นฟันเฟือง ไม่ว่าที่ห้านะครับเหรียญตาแผ่นดินก็จะเป็นขอบฟันเฟืองเหมือนกันแต่จะลงหน้าเหรียญว่าบาทหนึ่งนะครับ อันนี้ขอบนี้ก็คือขอบเป็นฟันเฟืองเหมือนกันนะครับ เนื้อเงินอันนี้ด้านหน้าจุฬาลงกรณ์นี่ก็ลอลิงนี่ก็จะหางยาว กอไก่หรือว่ากรนี่ก็จะคล้ายเขียนทอทหารนะครับ แล้วก็รอเรือกับสระอานี่ก็จะลากติดกันนะครับที่ลาดนี่ก็เหมือนกันติดกันนะครับ อย่างอื่นก็มีปัญหาครับดวงตาพระองค์ท่านก็จะคล้ายๆตาหวานนะครับหนวดก็จะ เป็นปื้นไม่เป็นเส้นนะครับ ครับแตกต่างกันนะครับมาดูด้านหลังครับด้านหลังก็เหมือนกันที่เหรียญที่แล้ว คือขอบหูช้างเนี่ยจะเป็นขอบนะครับ ท่านจะเห็นเป็นขอบเลยครับเป็นขอบท่านจะเห็นชัดเลยว่าเป็นขอบนะครับเป็นขอบ นะครับ เจ้ากรมนายกองก็จะหน้ายาวครับหน้ายาวนะครับ ปราบรอเรือก็จะใหญ่นะครับสระอาเล็กนะครับ ห่อห่อเหรียญนี้มีไม้เอกนะครับ ตัวอ่างก็จะเขียนเต็มนะเลขสามก็เหมือนกัน เขียนเต็มนะครับ เลขสี่ก็เหมือนกันครับหัวจะเขียนเต็มนะครับอันนี้เป็นเหรียญเงิน เหรียญเงินที่จะอมทองแดงนิดๆนะครับหรือว่าออกไปทาง ผสมหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็มาดูเหรียญเป็นเหรียญเงินเลยครับตัวนี้เป็นเหรียญเงินเนื้อเงินเลยเป็นเงินขาวขาวก็สวยแล้วครับ นะครับ ดูด้านหน้าด้านหน้าก็คือหนวดพระองค์นี่ก็คือจะใหญ่เหมือนกันแต่ไม่เป็นเส้นนะครับดวงตาพระองค์ก็จะคล้ายๆคนตาหวานนะครับ รอเรือก็จะเห็นชัดนะครับว่าหางยาวงอนขึ้นนะครับเอ่อ ก่อนนี้ก็เขียนเหมือนทอทหารนะครับ เสร็จแล้วรอเรือนะครับกับสระอานี่ก็จะเขียนลากติดกันเลยครับ ลาดก็เหมือนกันครับที่ลาดนี่ก็สระอากับตัวรอเรือก็จะลากติดกันนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าหน้าเหรียญด้านหน้ามาดูด้านหลังครับด้านหลังก็ดูหูช้างอย่างเดียวครับหูช้างก็เป็นขอบ ลักษณะเหรียญสามเหรียญนี้แตกต่างกันอยู่แต่ว่าหูช้างอะไรนี้ไม่แตกต่างกันแน่นอนครับ เอ่อจะมี ขีดนะครับบางเหรียญก็จะมีขีดอยู่ตรงนี้ขีดตรงงาช้างเนี้ย บนล่างนะครับ ปราบห่อปราบห่อนี่ก็รอเรือจะใหญ่เห็นไหมครับสระอาก็จะขีดลงเฉยๆ ห่อเหรียญนี้ก็จะเอ่อห่อลูกฮูกก็จะหางยาวไปอาจจะใส่ไม้เอกเข้าไปอ่างก็เขียนเต็มเลขสามก็เขียนเต็มนะครับไม่ขาดจากกัน นะครับเลขสี่ก็หัวใหญ่แต่เขียนเต็มเหมือนกันนะครับเอ่อ เจ้ากรมนายกองที่นั่งบนคอช้างนี่ก็จะ หน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่นะครับ ก็หูช้างแล้วก็หน้าใหญ่ อันนี้เป็นเหรียญ เงินนะครับเหรียญที่สามของผมทีนี้มาดูเหรียญ ของปลอมปลอมมาจากของแท้ ปลอมมาจากของแท้นั่นก็คือดูตรงหูช้างนะครับหูช้างจะพิ้วเห็นไหมครับหูช้างจะพิ้ว แต่ก็ใช้เงินเนื้อเงินทำเหมือนกันขอบตัดเรียบนะตัดมรุคุขะนะครับไม่ เรียบร้อยแล้วก็หน้าพระองค์ก็เหมือนกันครับลักษณะ ลอลิง ครับก็จะคล้ายๆสั้นจะทอทหารก็จะคล้ายๆกันนะครับอย่างอื่นก็จะ ส่วนมากก็จะเป็นที่ตัว รอเรือกับสระอานี่แหละครับ ลาดเนี่ยจะขาดจากกันแต่นี้เหรียญพวกเหรียญปลอมอะไรนี้เหรียญปลอมนี้ไม่ขาดจากกันนะครับนี่ก็เหรียญที่หนึ่งปลอมที่หนึ่ง แล้วมาดูเหรียญปลอมแบบมาปลอมมาจากของปลอมนะครับ นี่ด้านหน้านะครับปลอมมาจากของปลอม ดูแล้วก็ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับหูช้างก็แทบจะมองไม่เห็นนะครับรายละเอียดต่างๆก็มองไม่เห็นไม่ชัดนะครับขอบก็ตัดเรียบเหมือนกันนะครับขอบก็ตัดเรียบเหมือนกัน ฉะนั้นผมก็จะขอสันนิษฐานเลยนะครับว่า สามเหรียญที่ผมมีอยู่นี่เมื่อ สองพันร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่ผมก็ แสวงหาโชคหาลาภคือหาเหรียญเงินตาเหรียญช้างสามเศียรหัวโล้นนี่ครับ สามเศียรหัวโล้นนี่ มาทำหวยเพราะว่าหลวงพ่อท่านบอกว่าช้างช้างสามเศียรหัวโล้นนี่ก็จะเป็นเหรียญที่ว่า เป็น เหรียญที่ทำหวยออกมาตรงสามงวดก็เลยแสวงหาอย่างนั้นก็ไม่ได้ นึกถึงเหรียญ นี่แต่มีอยู่วันหนึ่งเจ๊เขาบอกว่าอัวมีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับมีหนวดมีงาด้วยมีช้างทั้งตัว ลุงแกก็บอกว่าลุงที่แกชำนาญเรื่องหวยนี่เรื่องหาหวยนี่แกก็บอกว่า มันเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเงินจริงแต่ว่ามาใช้แทนเงินไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ลงค่าของเงินไว้ก็เลยไม่ได้นำออกมาใช้ ท่านก็พูดได้แค่นั้นนะครับแล้วก็ชวนกันกลับขึ้นรถไปต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็สันนิษฐานไว้อย่างนั้นนะครับผมก็สันนิษฐานว่าอาจจะ สั่งผลิตมาเพื่อเป็นเงินตราแต่ว่ารายละเอียดไม่ลงว่าเหรียญนี้ หนึ่งบาทสองบาทหรือห้าบาทหรืออะไรก็ไม่ลงไว้ก็ไม่ได้นำออกมาใช้เพราะว่า ไม่มีค่าของเงินอยู่หน้าเหรียญนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซื้อสามสิบนี่แหละครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับ ที่ผมมา นำมาเปรียบเทียบให้ท่านดูวันนี้ก็คือ แบบเหรียญพระราชทานแบบเหรียญที่ผมที่มีอยู่นะครับ แล้วก็แบบเหรียญปลอมนะครับมีสามแบบสามเหรียญด้วยกันท่านจะว่าปลอมว่าเทียมก็สุดแล้วแต่จะท่านนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ติดตามฟังนะครับอาจจะขาดตกบกพร่องด้วยวาจาหรืออะไรไม่เพราะเสนาะหูก็กราบขออภัยด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงโชคดีมีความสุข มีโชคมีลาภปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรทั้งปวง ครับจากกับผมสมพงษ์ดาวเรืองสวัสดีครับทุกท่าน